มือหนึ่งได้สิบไร่เด้อครับพี่น้องนะครับซื้อมือหนึ่งได้สิบไร่ถ้าเพิ่นไปรับจ้างตกไร่ละ
ครับ รับจ้างอันไร่ละเจ็ดร้อยครับ
ไร่ละเจ็ดร้อยนะครับวันหนึ่งก็ได้เจ็ดพันอ่านะครับอ่ามื้อนี้เนาะครับเนาะเซลออดก็มาเยี่ยมลูกค้านะครับมาหาลูกค้าที่เพิ่นมีเครื่องปลูกมันนะครับหรือว่า ซี พี หนึ่งร้อย เอฟ นะครับเนาะอ่าตอนนี้กำลังจะเดินทางเข้าไปทางเข้าบ้านของลูกค้านะครับซึ่งนะครับลูกค้าเพิ่นก็ซื้อตัวนี้มาเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับที่จะสร้างรายได้อีกตัวหนึ่งเนาะมาเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเซลออดจะพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะว่าลูกค้าเพิ่นอ่ามีอุปกรณ์ตัวใดแน่นะครับอ่าตามเซลออดมาเลยนะครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับเนาะที่เพิ่นมีอ่าสิ่งหนึ่งนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงอย่างหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับลูกค้านะครับเนาะอ่าเฮาก็มาฮอดบรรยากาศฮอดหน้าบ้านลูกค้าแล้วนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวเซลออดจะพาไปเบิ่งนะครับบรรยากาศเนาะแล้วก็ว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงของลูกค้ามีตัวไหนมั่งที่มันสร้างรายได้ให้กับลูกค้าเนาะเดี๋ยวลูกค้าท่านอื่นอาจจะเข้ามาดูแล้วก็มาสนใจที่อยากซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วงพวกนี้ว่าเอาไปเฮ็ดอย่างใดแน่เนาะมามาเชิญไปดูกันเลยเนาะมาเดี๋ยวเซลล์อาจจะพาไปเบิ่งผลผลิตหรือว่าหลังจากที่ลูกค้าปลูกมันแล้วนะครับเนาะว่ามันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ซ้ำใดนะครับที่ลูกค้าซื้อเครื่องปลูกมันมามาตามเซลล์ออดมาเลยครับผมนะครับอันนี้คือเซลล์ออดจะพามาเบิ่งสำหรับอ่าที่ลูกค้าเพิ่นปลูกมันซึ่งใช้เครื่องปลูกมัน ซี พี ร้อย นะครับหลังจากที่เพิ่นปลูกได้อยู่แค่หนึ่งอาทิตย์นะครับผลผลิตก็จะออกมาแบบนี้นะครับเนาะก็ถือว่าได้ผลอย่างดีนะครับสำหรับเครื่องปลูกนะครับสร้างรายได้ให้กับลูกค้าต่อไปเนาะพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับลูกค้านะครับเมื่อนี้นะครับเซลล์ออดกับพามาพบกับลูกค้าที่เพิ่นซื้อ
ครับ
ซี พี ร้อย ตัวจริงเลยเนาะครับเนาะว่ารายได้ที่เพิ่นได้มานะครับมันสร้างรายได้ยังไงกับในการซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วงเพราะลูกค้าเคสนี้เพิ่นจะซื้อทั้งเครื่องปลูกอ้อยนะครับแล้วก็เครื่องปลูกมันนะครับตัวนี้ใช้ดีป่ะครับลูกค้า
ใช้ดีครับ
อ่ามันใช้ยากป่ะครับเป็นยังไงเนี่ย
มันก็ใส่นำรถนี่ก็รถแทรกเตอร์ของเรามันก็ใช้ง่ายอยู่ครับ
อุปกรณ์ต่อพ่วงปกติมันบ่ครับอ่าไม่มีบ่มีขั้นตอนนี้ยังยุ่งยากเนาะ
ครับ ครับ แค่เตรียมดินซื่อซื่อก็ปลูก
อ่า อ๋อ
ก็ปลูกได้เลยครับ
ครับผม
เตรียมดินให้ดีแล้วก็ปลูกได้เลย
อืม นะครับตัวนี้มันตัวนี้มันจะคือเฮาอ่ามันจะยกล่องแล้วก็ปลูกไปน้ำเลยมันบ่ครับ
ครับ
อ่า
ใช้คนป่อนแค่ผู้เดียวเท่านั้น
อ๋อ
ครับ
หนึ่งล่ะก็คือลดต้นทุน
ครับ
ในการที่จะไปจ้างคนงานมาปลูกเนาะก่อนหน้านั้นอ่าสองล่ะเฮาก็สร้างรายได้ตัวนี้เฮาเฮาไปรับจ้างนำก็คือได้เลยแม่นบ่ครับลูกค้า
ครับ ปลูก ครับ
ก็สร้างรายได้อีกเป็นตัวหนึ่งกันบ่
รับจ้าง ครับ
อ่าดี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 กว่าที่เฮาเฮายังบ่ทันได้ใช้บ่ก่อนหน้านั้นที่เฮายังบ่ทันได้ซื้อเนาะครับเนาะเฮาจะเสิ้นเปลือง
ครับ มัน ครับ
หนึ่ง
คนงานครับ
อ่าคนงานเนาะอ่าสองจ้างเพิ่นหลายแม่นบ่อ่าแล้วบัดนี้
ครับ ครับ แล้วก็ ใช้เวลาหลายมื้อพร้อม
อ๋อใช้เวลาหลายมื้อนำ
หลายขั้นตอนพร้อมครับ
ครับผมแล้วแล้วตัวพอเฮาได้เครื่องนี่มาเดี๋ยวครับลูกค้าเป็นจังได
พอได้เครื่องนี้มาก็ใช้แค่คนป่อนผู้เดียว แล้วก็
อ่า
เฮ็ดงานได้มื้อละเป็นสิบกว่าไร่ครับ
ครับผมเฮาเฮ็ดงานกับแม่บ้านเลยเห็นมันบ่อ่าก็
มื้อหนึ่ง ครับ สองคนครับ
สองคนเนาะ
ครับ
ใช้เวลามือหนึงได้สิบไร่เด้อครับพี่น้องนะครับซื้อมือหนึงได้สิบไร่ถ้าเพิ่นไปรับจ้างตกไร่ละ
ครับ รับจ้าง อั่น ไร่ละเจ็ดร้อยครับ
ไร่ละเจ็ดร้อยนะครับวันหนึ่งก็ได้ เจ็ดพัน อ่านี่คือนะครับนี่คือแรงผลักดันที่เฮ็ดให้ลูกค้าซื้อเลือกซื้อตัวนี้เนาะครับเนาะอ่านะครับเบิ่งไปเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับคือลูกค้าที่ใช้จริงนะครับแล้วก็เพิ่นซื้อมาแล้วหนึ่งลดต้นทุนในการปลูกมันไปกับเมียสองคนไปกับแม่บ้านสองคนกะได้งานนะครับรับจ้างก็ไร่ละเจ็ดร้อยวันหนึ่งทำงานได้อย่างต่ำ
ครับ ครับ สิบไร่ครับ
สิบไร่โอ้นะครับสิบไร่เลยเนาะเฮาก็จะเห็นแล้วจุดเด่นมันกับบ่มีอย่างไรครับก็คือใส่ดีป่ะครับเครื่องนี่
ใช้ดีครับยังทัน
ตั้งแต่ซื้อมามีปัญหาป่ะ
ยัง ยังทันมีปัญหาเลยครับ
โอเคเนาะครับเนาะอ่าครับอ่าขอบคุณลูกค้านะครับเนาะที่ให้ข้อมูลแล้วก็สร้างรายได้นะครับก็ถือว่าเป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะครับเนาะนอกจากที่เฮาขายผลผลิตแล้วนะครับเนาะอ่าจังใดก็ขอบคุณลูกค้าได้หลายเด้อครับเด้อที่ให้ข้อมูลมื้อนี้เนาะครับเนาะขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ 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 ครับ